สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลบเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากันตอนที่ 2 นะคะ ครั้งที่แล้วเราค้างไว้ว่าถ้าเราเจอโจทย์ประเภทแบบนี้เราจะคิดให้เร็วและง่ายได้ยังไง หลังจากที่เราเช็คส่วนเนี่ยมีส่วนที่เท่ากันแล้ว แต่เศษเนี่ย3น้อยกว่า 6 ลบกันไม่ได้ เราก็ทำการยืม 1 1 เมื่อถูกยืมจะเหลือ 0 และทำการยืมนั่นก็คือ7ส่วน7บวก3ส่วน7ได้เป็น10ส่วน7เราจะเปลี่ยน1เศษ3ส่วน7เป็นเศษ10ส่วน7แล้วก็ลบ6ส่วน7อันนี้ลบกันง่ายเลยได้เป็น4ส่วน7ลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเช็คส่วนคือ9แล้ว2ลบ7ไม่ได้นะคะ เราก็ทำการยืม5 5เมื่อถูกยืมจะเหลือ4และเมื่อยืมมันก็คือ9ส่วน9บวก2ส่วน9ก็คือเศษ11ส่วน9เราจึงเปลี่ยน5เศษ2ส่วน9เป็น4เศษ11ส่วน9ลบ2เศษ7ส่วน9จำนวนเต็มก็ลบกันได้ เศษก็ลบกันได้ ก็ได้เป็น2เศษ4ส่วน9วิธีนี้จะง่ายมากๆเลยนะคะ สรุปเทคนิคง่ายๆในการลบเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากัน ถ้าเราเจอโจทย์ประเภทแบบนี้นะคะจำนวนคละลบจำนวนคละเราเช็คส่วนก่อนเมื่อส่วนเท่ากันแล้วจำนวนเต็มก็ลบกันได้ เศษก็ลบกันได้ทำการลบกันเลยนะคะ แบบที่2คือจำนวนเต็มลบจำนวนคละให้เปลี่ยนจำนวนเต็มเป็นจำนวนคละคือ8เปลี่ยนเป็น7เศษ13ส่วน13แล้วก็ทำการลบก็จะง่ายทันทีเลยนะคะ อีกแบบหนึ่งคือจำนวนคละลบจำนวนคละเมื่อเช็คส่วนเท่ากันแล้ว แต่เศษเนี่ยลบไม่ได้คือ3ลบ9ไม่ได้ เราจะทำการยืม6นะคะ ก็จะเปลี่ยน6เศษ3ส่วน13เป็น5เศษ16ส่วน13แล้วก็ทำการลบก็จะลบกันง่ายขึ้น5ลบ2ก็ได้3แล้วก็16ลบ9ก็จะได้7นะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราใช้เทคนิคนี้ในการลบจะทำให้เราลบเศษส่วนได้ง่ายขึ้นมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ2นาทีตีเลขให้แตก สวัสดีค่ะ